วอ่ะอ้าวหล่นมีหล่นมีหล่นเอาไอ้กองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีใครเห็นเลย
ห้ามกินน้ำห้ามกินน้ำอนุโลมแล้ววอโกง
โอ้ยแต่ทีมนี้เขาไวนะเขาโปรมาก
คือไม่เกี่ยวอะไรอะไม่ได้ไปป้อนจากข้างหลังนี่โกงนะเนี่ย
ป้อนจากข้างหลัง
โกงตลอดเวลาเลย อ่ะ ยิ้มด้วยยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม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 ให้คนดูหน่อย
เย้ ยิ้ม หน่อย
ศิลปินอ่ะยิ้มให้คน ยิ้มเห็นฟันด้วยยิ้มแบบจริงใจ ยิ้มแบบ หมดยัง
หมดเวลาแล้วครับ
หมดแล้วปากด้วยหมดแล้วปากด้วย อะไรยังไง ยิ้มยังหมดยัง
มีอะไรจะพูดไหมคะขอสัมภาษณ์นิดนึง
ยัง อ่ะยิ้มยิ้ม นี่นะครับ
กว่าจะยิ้ม
เดี๋ยวหนูขอป้อนพี่คิวด้วย
เดี๋ยว
เอาเลย
กล้องครับผมอยากให้กล้องจับที่นิวตี้ครับ นิวตี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากนะครับแล้วตอนนี้นะครับยืนเฉยๆนี่ยืนเฉยๆคุณยืนเฉยๆคุณยืนเฉยๆนี่แอบเอาช็อกโกแลตกลับไปกินบ้านด้วย นี่
เป็นความชอบส่วนตัว
อ่
แต่มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
พูดได้คำเดียวครับว่าเสื่อมครับ เป็นเกมที่เสื่อมจริง
อ้าวเสื่อมแต่ว่าจะลงจิตใจทำให้หัวเราะกันได้สนุกสนานอะต่อมา
ดูดิเขา
อาจจะตายได้ค่ะ
กินเหลือด้วย
แล้วนี่นอกจากนี้นะ
อ๋อพี่คิวจะกินแทน
ซูมตามพื้นเนี่ยทำเป็นแอปหล่นแอปหล่นแอปหล่น
โห นี่แอปหล่นตลอดเวลา
แอปหล่นหลังๆนี่แบบ
นี่เอาหน่อยทีมงานโชว์นี่โอ้
อ่ะนี่
นี่ครับเบื้องหลังของความ
เทียบ นกนิกอะนกนิก
เบื้องหลังของชัยชนะโอ้โห
แอปหล่นแอปหล่น
มาอลิสามาเอาเค้กนี่มาเลยครับ
ก้อนใหม่ใหญ่กว่าเดิมป่ะคะ
เราบอกให้นิดนึงแล้วกัน
เท่าแรกนี่ขอป้อนพี่คิวนะคะพี่
ว่านิวตี้กับอิดนะครับทำได้2นาที26วินาทีนะครับอ้าวจานออกมาครับ
เดี๋ยวแอบ เดี๋ยวเราไอ้นี่
โอเค
เฮ้ย
มา
พี่คิวห้ามกินน้ำนะคะ
เออ
แกเก็บแกเก็บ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 
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
นี่ นิวตี้ นิวตี้อยู่ไหนผมว่านุกนิกนะครับไปซื้อยาฆ่าแมลงให้ผมกินดีกว่า
เฮ้ยไม่พี่คิว
คือ ถ้าเกิดคันนี่จะไม่ให้กินน้ำเปล่าเนี่ยไปซื้อยาฆ่าแมลงให้ผมกินเลยดีกว่า
เรามีน้ำจาก
อ๋
True Coffee เป็นน้ำที่กินแล้วลื่นคอเป็นพิเศษมาลองไหม
อ มา คือเป็
True Coffee ค่ะ
นน้ำที่มาจากเทือกเขา
เสื้อขาวเมื่อกี้เดี๋ยวนะอันนี้คือช้อนที่เขาใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อช้อนใหม่
นี่อันนี้ยังนี่มีช้อนใหม่แล้วเฮ้ย พอแล้ว
อันนี้เป็นช้อนใหม่แล้วกัน
อะไรกันเนี่ย มา นี่ทีมงานครับช่วยล็อกตัว
เดี๋ยวนะ
AF หน่อยได้ไหมครับผมรู้สึกว่าผมจะโดนแกล้งไงไม่รู้ครับผมโดนรังแกพร้อมครับ
อ่ะเริ่มยัง
พร้อมค่ะ
1 2เฮ้ย
ตักได้ยังอ่ะหรือว่าต้องซ้ำก่อนแล้วค่อยตัก
ตักละ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้วเหรอ
อ่ะแป๊บหนึ่ง
เข้ามาดิ
คำต่อไปคำต่อไป อ่ะคำต่อไปคำต่อไป อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
นี่คือฆ่ากันเอง เอาแล้วมีไฟเหมือนกันแล้ว
แอบเอาช็อกโกแลตกลับไปกินบ้านด้วยนี่นะ
เอาขึ้นไปถึงกลางจมูกแล้วเอาโอ้ย
เฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกันลืม
เอาเร็วกินน้ำไม่เยอะกินน้ำเยอะให้มัน
มา
มา
โอ้มีหลายอันแล้วเนี่ยช็อกโกแลต
จะบ้าเหรอ
เดี๋ยว
ตอนไม่หิวขนาดนั้น
พี่คิว เต็มพื้นพี่
อันนี้แอปหล่นเหมือนกัน
มา
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เอา
เอาเปลี่ยนก้อนแล้วกัน
พี่กินไม่หมดไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้เลยต้องกินให้หมดอุ้ยโทษเจ็บไหมลูก
เดี๋ยว เอาน้ำก่อน
ดูหน้าพี่คิวดิ
อลิสเอ้
น้ำ
น้ำ
ย
ไม่เอากินเองด้วย
อ๋อ
แต่ละท่านะคะ
นี่
เดี๋ยว
น้ำไหมคะพี่น้ำน้ำ
คำต่อไป
ผู้ปกครอง
กดชี้แนะนะครับ
ชี้แนะ
ลูกหลานของท่านนะคะตายค่ะ
พี่ครับ เซ็นเซอร์ด้วย
อย่าเอาเป็นตัวอย่าง
นะคะ น้องๆอย่ากินอย่างนี้นะคะ
อ่ะทิชชู่เช็ดปากก่อน
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ห้ามเช็ดปาก
เดี๋ยวยังไหวอยู่ไหม ยังไหวอยู่ไหม สู้ไหม ไม่สู้
ดูไว้เป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะ
พี่คิวเป็นห่วงมาก
ห่วงนะเนี่ย
ขอยืมหน่อยได้ไหม
ยิ้มสวย
จะแพ้แล้วนะ ให้มันรู้จักเหอะบ้างเหอะคำว่าชนะคำว่าชนะ
อีกพี่ให้
ดึงตึง
มาคำสุดท้ายกินให้แล้วกัน
โอ้โห
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ค่ะพี่คิว
ยังเหลืออยู่
เร็วๆพี่เร็วๆพี่เร็วๆเร็ว
อยู่ข้างหลังด้วยเราไม่ฟู กิน
มาถูกไอตอนสุดท้ายนั่นแหละ
ทำไมต้องปิดด้วย ทำไมต้องปิดด้วย
เดี๋ยวเสีย
เมื่อกี้บอกห้ามปิดห้ามปิด
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยยังเหลือยังเหลือ
ตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้น
มากเกินไป
หมดแล้ว
นี่ไง
ยังมีอีกเหรอ
แต่ละคนพูดไม่ออกเลย
ผมจะบอกทีมงานว่า
ขอดูหน้าหน่อยดิทีมงานคนไหนเนี่ยคิด
เลิกกินเค้กแค่3 เดือนนะ
หมดหรือยังครับหมดหรือยัง
โชว์ฟันครับโชว์ฟัน
ยิ้มด้วยครับยิ้มให้กล้องเลยครับ
ยิ้มยิ้มจริงใจค่ะ
อยากให้ดูยิ้มนะ
ประชาชนทั่วประเทศไทยกำลังจับตาดูอยู่
อยากดูยิ้มคิวใช่ไหมดูจัดให้
อลิสรีบแบบใหญ่เลยอะไหนเช็คดิเช็คดิ
สะเทือนใจพอกันครับ
สรุปแล้วผลคือ
นิวชนะค่ะ
โอ้
โอ้โห
AF ทีม AF นะคะ ได้ไปทำคะแนนไป 2 นาที 26 วินาที ส่วนทีมพิธีกรทำไป
2 นาที 30 วิครับเอ้ เราแพ้
ชนะค่ะ เขาชนะไปสำหรับใครนะคะ ที่เมื่อกี้พิมพ์หนึ่งนะคะ เป็นการเชียร์
ครับ
ทีม AF เนี่ยนะคะ ทีม AF6 ก็เตรียมลุ้นกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ไปเบรกก่อนพักบ้าง
ไปเบรกแป๊บนึงผมขอไปดูหน้าคนคิดเกมก่อนครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปิดแผ่นป้ายกันค่ะ
เลิกกินเค้ก3 เดือนนะ รู้สึกว่าวันนี้กิน กลับมาแล้วฮะอยู่ต่อครับกับรายการสยามเด็กเล่นของเรานะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อกี้ทีมศิลปินชนะไป
เย้ และตอนนี้
ชนะแบบไม่มีการโกงกันด้วย
ไม่มี
ไม่โกงจริง
เฮ้ย
ใสสะอาดค่ะ
ต้องยอมให้เรื่องการแบบกินของเขาเนี่ย
เขาเป็นคนที่
ชมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจริงๆเขาเป็นคนที่มีสปิริตในการกินมาก คือต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแต่มันฝืดนะ เอาจริง ๆ แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยประสบเหตุการณ์ สถานการณ์แบบนี้มันฝืดมาก
มันฝืดแล้วมันก็หนืดด้วย หนืดแล้วรู้สึกว่า
เหมาะกับท่าของพี่คิวที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันแต่เราก็
ยังเหลือเก็บไว้กลับกินที่บ้านอีก
นี่ไง
เดี๋ยวมีเรื่องจะพูด
คือ
เมื่อกี้ก็ไปนั่งคิด แล้วก็นึกออกมาแล้วว่าทำไมตอนต้นรายการใช่ป่ะคะนิวตี้ถึงบอกว่าควรจะไปตั้งแต่4 โมง
ใช่
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไปตั้งแต่4 โมงใช่ปะก็ถ้าเกิดใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตก็เอาไปแลก
คนไม่มีบัตรเขาจะไปทำไม
เอาไปแลก
คนที่ซื้อบัตรแล้ว
ครับผมเอาบัตรเนี่ยไปแลก DVD AF6 ทำดีให้พ่อดูที่บุรีรัมย์ได้
นี่แหละที่เมื่อกี้ผมถามถึงเรื่อง DVD
ไปถึงบุรีรัมย์เลยเหรอพี่
ถูก
มีน่า
นี่ต้องบอกว่า
เนี่ยแล้วคือ DVD เนี้ยเนี่ยนะคะคือว่าไม่มีขายที่ไหน
ไม่มีครับ
มีเฉพาะในงานนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟน AF6 เนี่ย DVD ทำดีให้พ่อดูเนี่ยก็จะได้ไปแค่งานนี้เท่านั้น แล้วก็คือมีจำนวนจำกัดนั่นคือเหตุที่ว่าเราจะต้องรีบไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องรีบไปแลก
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมลองนึกง่ายๆนะครับในวันคอนเสิร์ตวันที่ 13 มีนาคมนี้นะครับทุกคนเนี่ยนะครับเป็นแฟนคลับของ AF นะครับเราจะไปรวมกันรวมตัวอยู่ที่นั่นเพื่อดูคอนเสิร์ตซึ่งต้องบอกว่าบัตรคอนเสิร์ตอันนี้นะครับสามารถแลก DVD ได้แต่ถ้าเกิดทุกๆคนไปแลกพร้อมๆกันล่ะจะเกิดอะไรขึ้น คนจะเยอะมากครับ แล้วคนที่ไปช้าเนี่ยนะครับก็จะหมดสิทธิ์ด้วย เพราะว่ามันมีเป็นจำนวนจำกัด แล้วก็เป็น limited edition ด้วย ซึ่งผลิตเฉพาะแฟนๆ ที่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ3 โมงก็น่าจะออกจากบ้านกันได้แล้ว
ใช่
เพราะว่ารถจะต้องติดแน่นอน
ถูก
แล้วก็ไปเจอกัน
กว่าจะหาที่จอดอีกนะคะยังไงก็
แวะกินก๋วยเตี๋ยวอีก
โอ้ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
แล้วกว่าจะไปเจอครอบครัวของบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านนู้นอีกเยอะแยะ
โอเคนะตอนนี้มาหนึ่งสายครับอลิสาครับ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
ชื่อเลค่ะ
ฮะ
ลิน
ชื่อเลค่ะ
เร
เล
เรน
เฮ้ย
ไปกัน
น้องเล น้องเลครับ น้องเรอายุเท่าไหร่แล้ว
13ค่ะ
13อยู่ที่ไหนครับ
ทำไมต้องถูด้วย
เปล่ารอบ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี
แล้วเป็นแฟนคลับของใครในนี้